พาเพลินมานี่มานั่งนี่นั่งนี่ เออนี่ หยุด
เห็นไหม ไม่รู้
อ่ะแม่ให้ไปเลยหนึ่งชิ้นใหญ่ๆแล้วพาเพลินอย่ามากวนแม่นะ
ทำแบบพาเพลิน
ค่อยๆนะค่อยๆนะคอยก่อนนะเอาไปเลยนะฝรั่งหนึ่งชิ้นอ่ะไป เลย
ดูฝรั่งเนี่ยก็แจกของแจกขนม
เออเอากินหรือเปล่าเราอ่ะกินเป็นเหรอ เนี่ย บักสีดาเอาบอ เห็นปะมันกินไม่เป็นเอานี่ลองก่อนเทสก่อน มันชอบกินของคาวค่ะ มันไม่กินผลไม้หรอก นอนแล้วพาเพลินก็นอนไปเออนอนพักได้แล้ว
ไปเบียดเขาแล้วเขาก็ดมของอีก
เออ เนี่ยดูดมยันในซอกปากเขาเลย เออให้พี่เก้นเขานอนพักแล้วนะเขามาพักผ่อนที่นี่คือบ้านพักร้อนเขาบ้านพักตากอากาศ เออเออเหอะ ยาเจ้าชูติดกกหูอีกแล้วเด ไม่ต้องห่วงไอ้สองตัวนี้นะมันไม่มีเห็บหมัดเลยรู้ปะแม่โอแหวกแล้วเจ้าของเขาให้ยากินกันเห็บหมัดอย่างดีนะคะ อ่ะดมเข้าไปอ่ะดม
ดมดูหูด้วยแหละ ดมแล้วดมอีกเลยนะ
ก็ดมแล้วมันจะดมซ้ำที่เดิมอ่ะพะเพลินจะดมอะไรนักหนากลิ่นก็กลิ่นเดิมๆอ่ะกลิ่นตุยๆอ่ะ ฮะทำไมอ่ะ เหมือนอยากรู้อยากเห็นมากกว่า
เหม่งจุเหม่ง
เออ ใช่ไหม เอาไปรักไปรักป้าดิไปรักป้าดิ รักป้า รักป้าไหม เก้นเหม็นตัวเองเหรอ เก้นเหม็นตัวเองเหรอ ฮะ สบายเขาสบายเขา เขาฟินเขา เกอร์ไม่ออกมาเลย2 วันนี้
เย็น
อ๋อมาตอนเย็นสลับกันมา
เมื่อวานให้ไปเยอะเลย
อ๋อเมื่อวาน
มันไม่กินขนมมันไปกินข้าวอ่ะ
ให้กินข้าวเหรอคะ
ไม่กินขนมไม่เยอะ
รำคาญและน้องดม ลูกนะอันเนี้ยไม่ให้กินนะของคนนะพาเพลินก็ไม่เคยได้กินเหมือนกันอ้าว อ้าว อ้าวอีนี่เนี่ย เยอะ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  อย่ามาโวยนะ เนาะเก้นเนาะเก้นยังไม่โวยเลยเนาะดูสิสุภาพบุรุษเรียบร้อยจ้ะ อีตัวนี้นี่ แกเป็นใคร เดี๋ยวเหอะ ปีนขึ้นมาเลยเดี๋ยวลูกแม่เขาก็ ปีนขึ้นมามั่ง
การเรียนแบบ
โอ้โหเนี่ย บอกแล้วว่าไม่ให้ สงสัยแม่ไปกินในส้วมแล้ว